สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมสุเมธโพธิ์ทองกับสวนแก้ว Wichitgarden เมือง มาเสนอขายชวนชมเพชรบรรณาให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคย อันนี้เป็นชุดที่ห้าเข้าไปแล้วนะครับสำหรับลูกค้าหลายท่านที่ โทรเข้ามาสอบถามหรือถามมาทางอีเมล ที่ดูผ่าน YouTube นะฮะ ก็รวบรวมสินค้าที่สวยสำหรับคุณผู้ชม แล้วก็นำมาขายให้ทาง YouTube เช่นเดิมนะครับ เพราะช่วงนี้สวนจักรไปไม่ได้ครับม็อบเต็มไปหมด ก็เลยนั่งขายชวนชมอยู่กับบ้านให้คุณผู้ชมดูผ่าน YouTube ก็แล้วกันสำหรับลูกค้าที่จะไปสวนตัวจักรนะฮะ ไปไม่ได้ติดม็อบติดการเดินทางลำบากก็ มานั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านแล้วก็ออเดอร์ผ่านทางเว็บไซต์ของผม จากสวนแก้ววิชิตก็ได้นะครับ โอเควันนี้นำเสนอต้นแรกก็คือเพชรบรรณาชุดนี้อ่าเพชรบรรณาชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับห้าทับหนึ่ง ดูลักษณะของกิ่ง ด้านข้างนะครับ ไม้ชุดนี้ก็คือเหมือนเดิมฮะเลี้ยงแบบไม่ได้อัดปุ๋ยอะไรมากมายมันก็จะมีกิ่งข้อที่ถี่ นะครับ ทรงต้นที่ ผมก็เลือกที่แตกพุ่มมาให้คุณผู้ชมดูนะฮะข้อกิ่งก็จะถี่แบบแบบนี้นะฮะ ใบก็ เหมือนเดิมครับแหลมหอกขอบหยัก นะครับ อันนี้เป็นต้นที่หนึ่ง สำหรับชุดที่ห้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจต้นใดก็ จองไว้ในใจแล้วก็โทร สั่งผมหรือไม่ก็เข้าไปดูใน เว็บไซต์ไปจองผ่านในเว็บไซต์ที่ผมได้วางลิงก์เอาไว้นะฮะที่คุณผู้ชมตามเข้ามาแบบนี้ก็ได้หรือจะโทรสั่งที่ผมเองเลยก็ได้นะฮะสำหรับนี่คือเพชรบรรณาชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวต้นถัดไปเลยครับ อ่า ชุดนี้เพชรบรรณา ต้นอ่าชุดที่ห้าต้นที่สองนะครับ ก็จะมีลักษณะของกิ่งนี้จะอ้วนล่ำบึกนิดนึงนะครับ ฟอร์มนี้จะอ้วนล่ำบึกนิดนึง กิ่งก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะขนาน ไปกับพื้นนะฮะ แล้วก็ลำต้นแท่งขา ก็โอเคใช้ได้ผ่านเลยนะครับเมนกลาง นะฮะ ตัวนี้เพชรบรรณาชุดที่ห้าต้นที่สองนะครับ นี่ฮะดูลักษณะของต้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณของเนื้อไม้ก็คือเลี้ยงแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้อัดปุ๋ยอะไรมากมายนะฮะยอดประธาน กิ่งเมนข้างก็โอเคนะครับ ต้นนี้ ชุดที่ห้าต้นที่สองนะครับเพชรบ้านนาต้นที่สองนี้ลองเลือกดูครับ ถัดไปเลยต่อไปเลยครับต้นที่สามนะฮะ ในชุดที่ห้านี้ก็คือ ตัวนี้ฮะคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นลักษณะกิ่งเยอะนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะฟอร์มกิ่งดี มีเมนกลางที่สูงชัดเจนนะครับ แล้วก็ใบเบยอะไรพวกนี้ชัดเจนเลยครับเหมือนแม่เลยนะฮะ นี่ครับแตกรอบครับ กิ่งแตกรอบเลย นะฮะ ส่วนฐานล่างก็จะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะผู้ชมมันจะออกเป็นสามเหลี่ยม พีระมิดเลยปึ๊บ เมนเมนกลางโอเคดี ใช้ได้แล้วก็แตะกิ่งดีนะครับต้นนี้ ทั้งหมดที่ผมมาขายวันนี้ผมเสนอขายคุณผู้ชมในราคาต้นละสามร้อยบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะค่าจัดส่งห้าสิบบาททั่วประเทศ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการแบบเร็วๆอยากถึงไวๆก็จะเพิ่มเติมเป็น อี เอ็ม เอส ก็คิดค่าจะส่งหนึ่งแพ็กเกจก็คือหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็น อี เอ็ม เอส นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ว่าจะให้ส่งแบบลงทะเบียนหรือจะให้ส่งแบบเป็น อี เอ็ม เอส ด่วนพิเศษ นะครับ ตัวนี้เพชรบรรณาต้นที่สามในชุดที่ห้าครับผม ถัดไปเลยครับ เพชรบรรณาต้นที่สี่ นะฮะ นิดนึง เพชรบรรณาต้นที่สี่ต้นนี้ใหญ่ครับพี่เบิ้ม ฐานรากดีสามเหลี่ยม นะฮะแตกตากิ่ง คือ ใบเลี้ยงคู่ชุดแรกที่ออกมานี่แทงสามกิ่งเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ แทงสามกิ่งเลย ทีนี้ก็กำลังจะตามมานะครับ เมนกลางชัดเจนนะฮะใบแหลม ใบหอกขอบหยักนะครับ เพชรบ้านนาใบมันนะฮะ รากฐานล่าง นี่ฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ค่อนข้างที่จะล่ำสัน แข็งแรงดีนะฮะ กิ่งไม่รกมากแต่ว่าก็ครบองค์ประกอบโดยรอบ ใช้ได้เลยนะครับ ลองดูครับต้นไหนถูกใจเดี๋ยวผมจะว่าไปเรื่อยๆกันละกันคุณผู้ชมก็มาร์กไว้ในใจเสร็จ จากรายการแล้วก็โทรสั่งหรือว่าสั่งจองผ่านกระทู้ได้นะครับ ตัวนี้ พี บี เอ็น ห้าทับสี่ ต่อไปครับ ต้นที่ห้านะฮะ พัฒนาต้นที่ห้า ต้นนี้ ให้คุณสังเกตเห็นดูเป็นทรงแท่งตรงเป๊ะเลยนะครับ ต้นนี้ลำแท่งดีเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือจะใช้ แสงเลี้ยงขึ้นลำ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีความยาวกว่าเพื่อนนะครับ ดูซิว่า ยาวเท่าไหร่ ความสูงของต้นนะฮะตอนนี้อยู่ที่สิบเซนติเมตร ถึงยอดถ้าวัดปลายกิ่งด้วยก็อยู่ที่อ่าสิบสามเซนหรือห้านิ้วประมาณนั้นนะครับ ความกว้างของลำต้นก็อยู่ที่สองนิ้ว บวกลบไม่เกินสองนิ้วนะครับ ต้นนี้เป็น ต้นที่ห้า ในชุดที่ห้านะฮะสวยงามมากใบเบยโอเคผ่านเลยใช้ได้เลยนะครับข้อกิ่งคุณสังเกตคุณผู้ชมสังเกตดูจะเป็นข้อกิ่งทีๆนะฮะไม้ผมจะเลี้ยงแบบนี้ซึ่งสมัยก่อนก็เลี้ยงแบบนี้นะครับแต่หลังๆเนี่ยไม้รุ่นใหม่มักจะเขียวกันเขียวจนน่ากลัวนะฮะ อันนี้แบบเราค่อยๆโตกันไปเรื่อยๆสีเนียนสวย แล้วก็พุ่มก็แบบนี้ไม่ไม่ไม่คือคุณผู้ชมเอาผมไปเลี้ยงต่อเนี่ยรับรองไม่ยืดแน่นอนมันค่อยๆไป ข้อกิ่งจะค่อยๆไปไม่ไม่ยืดพรวดพลาดแล้วก็โอกาสเน่าจะน้อยนะครับ ตัวนี้ชุดที่ห้าครับผม ถัดไป ต้นที่หก ต้นที่หกต้นนี้แทงกิ่งเสริมขึ้นมาดีฮะ ฐานรากสามเส้าหนึ่งสองสามนะฮะ ดูฝั่งนี้ ได้เหมือนกันนะครับฐานเหมือนกันแล้วก็มีลักษณะของ แตกลายต้นนี้ค่อนข้างโตเร็วครับคุณผู้ชมลองดูว่ามันจะแตกลายไหมฮะ จะแตกลายที่เนื้อไม้ ถึงแตกลายโตต่อเนื่องแต่ข้อกิ่งก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งช่วงกันมากนะฮะตาใบนี่ก็จะถี่นะครับ ต้นนี้เป็นไม้ใหญ่ที่ดีเพราะโครงสร้างไม่รกมากนะครับแต่ต้องรอให้ใหญ่ถึงจะสวยสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการไม้ใหญ่ ฮะต้นนี้อีกหนึ่งตัวเลือกที่ น่าสนใจนะครับ นี้ต้นที่หก ครับผม ต่อไป ท้ายสุดสุดท้ายของชุดนี้ ในชุดที่ห้านะครับมีทั้งหมดเจ็ดต้นนี่คือต้นสุดท้ายของชุดที่ห้า มีอะไรดีของต้นสุดท้าย เหมือนไม้ใหญ่เลยครับเลี้ยงเล็กๆเรื่อยๆฐานรากสามเหลี่ยม กกใหญ่ปลายเรียวนะครับ ฐานล่าง ออกใหญ่แผ่ แล้วก็รายละเอียดกิ่งทรงพุ่ม เห็นไหมฮะ ทรงพุ่มนี่เหมือนไม้ใหญ่เลยแต่อายุยังน้อยนะครับ อายุยังน้อยแต่เหมือนไม้ใหญ่เลย ต้นนี้จะมีบ่าที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยฮะ มันจะมีบ่าไม้ตรงนี้จะเป็นช่วงที่เว้านะครับเว้ามาแล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วงที่เว้า ส่วนบ่าไม้ตัวเนี้ยมันจะแตก แตกเต้าออกมามันเป็นลักษณะเหมือนไม้หัวโตนะฮะ พื้นที่พวกนี้กิ่งมันจะไม่เบียดกันในอนาคต เนี่ยครับ ต้นสุดท้ายนี้ก็น่าสนใจสำหรับเพชรบ้านนาชุดที่ห้านะครับต้นที่เจ็ด สนใจก็โทรสั่งซื้อ มาทางโทรศัพท์หรือว่าทางเว็บไซต์ผ่านมาทางเว็บไซต์ที่คุณผู้ชมตามลิงก์เข้ามาก็ได้นะครับ หรือท่านใดที่ search เจอใน Google เด้งขึ้นมาก็ ให้โทรสอบถามผม เรื่องรายละเอียดต่างๆในการจองทูอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสุเมธโพสีทอง จากสวนแก้ววิชิตดอนเมืองนะฮะมีเพชรบ้านนามาเสนอ เสร็จสิ้นแล้วทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไล่เลือกดูเอาได้เลยว่าจะเอาต้นไหนยังไงบ้างนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะซื้อ สินค้าของผม คือบางท่านอาจจะมาดูในกระทู้หรือว่าใน YouTube จะมันช้าไปคือทุกคนออเดอร์หมดแล้วเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะออเดอร์ผมทางโทรศัพท์ได้นะครับโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สาม อีกเบอร์หนึ่งคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ห้า หก แปด สอง นะฮะผมก็จะเลือกไม้ฟอร์มประมาณนี้ฮะให้คุณผู้ชม ส่งจัดส่งไปให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฮะตัวนี้เป็นออเดอร์ของทาง คุณอาทิตย์โทรมาจากทางใต้นะฮะ ช่วงนี้ลูกค้าทางใต้หลายท่านโทรมาออเดอร์ผมเกี่ยวกับพวกเพชรบ้านนานี่หลายต้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจผมยินดีจะส่งทั่วประเทศนะครับราคาต้นละสามร้อยบาทสินค้าหมดแล้วไม่เป็นไรโทรหาผมแล้วผมจะเลือกอ่าในสต็อกที่มีไว้ในสวน จัดส่งให้ ได้ครบกันทุกท่านนะฮะยังไงก็โทรหาผมนะครับผม